เจ้าอ้วนมิเนโซตาอ้วนอ้วนเจ้าอ้วนเจ้า
เจ้าอ้วน
มิเนโซตาอ้วนอ้วน
อ้วน
ทำอะไรของเธออยู่บนนั้นน่ะอันตรายนะรีบลงมาเร็ว
เจ้า
นี่เป็นอะไรหรือเปล่าอ่ะเจ้าอ้วนมินเนโซตาอะไรกันน่ะฮะ
ชื่อเล่นผมอ่ะหมายถึงหมูอ้วนที่เกิดในรัฐมินนิโซตา
แล้วไม่เจ็บใจบ้างเลยหรือไงอ่ะ
ไม่ฮะการที่อ้วนหมายถึงมีความสุขมากพ่อกับแม่ผมสอนไว้ห้ามโกรธเด็ดขาดนะฮะ
บาบาลูลูกพ่อ
มาโมรู
โอ้พ่อครับแม่ครับ
ตอนสยองหมูปีศาจจอมเขมือบ
เชิญตามสบายเลยนะคะ
เพราะว่าคุณบอยรับไว้แทนเลยนะบาบาลูก็เลยไม่ต้องเจ็บตัวนะครับ กินต่อ
คุณบอยคะก็อร่อยมากเลยนะคะ
แกงกะหรี่เนี่ยก็อร่อยนะครับ
ไอ้นี่น้องๆขอสเต็กเพิ่มอีกนะ
เอามากุ้งทอดนะครับ
ฉันเอาสตูเนื้อกันแล้วกันนะจ๊ะ
รอสักครู่นะคะ
โอ้นี่แม่กินสิ
อร่อยเหรอ อร่อย
ดูนั่นสิโอ้โหน่าอร่อยแท้ๆเลยฮะ
อะไรกันเหรอฮะบุกมาขอดูบ้างเด็ก
โอ้ยโอ้ย
เป็นอะไรไปแล้วท่านบันโดราฮะ
ก็คนเรามันนอนหลับไปตั้ง170 ล้านปีนะนะ ก็ต้องหิวบ้างสิ แต่เผลอตัวไปพักหนึ่งจู่ๆน้ำหนักก็เพิ่มตั้ง5 กิโล นี่ ฉันน่ะ สวยอ่ะเปล่า
จะถามผมเลยนะผมสายตาสั้นนะ
ไม่มองไม่มอง
เพราะอย่างนี้ฉันจะได้อดอาหารไง นี่ดูอะไรอยู่เหรอ กินกันใหญ่เลยอะไรกันนะพวกนั้นกินอะไรกันนักกันหนา
มาทานด้วยกันแบบนี้สนุกใช่ไหมครับพี่ชาย
คือว่านะพวกเราเปิดร้านขายผักก็เลยไม่ค่อยได้หยุด เด็กคนนี้ไปเที่ยวไกลๆอย่างสวนสนุกก็ไม่ได้ซะด้วยนะ แล้วเรื่องที่ทำได้ก็มีแต่ทานอาหารด้วยกันดีแหละเนอะที่รักเนอะ
มีเพื่อนผมตั้งหลายคนที่ไม่มีโอกาสทานข้าวกับพ่อแม่นะครับพอเทียบกันแล้วมีความสุขมากเลยเนาะพ่อเนาะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองอ่ะเป็นสายสัมพันธ์ครอบครัวอย่างหนึ่งสินะ
สายสัมพันธ์บ้าบออะไรกันเล่า แต่ยังไงฉันก็ต้องทนเอาไว้ก่อนนะ
นั่นสิทนอยู่แทบตาย
โอได้โอได้กันโอได้โอได้กัน
ไหนดูสิ
เธอสร้างโดรากุเก้แล้วไม่ใช่หรือไงเอามันออกมาใช้สิ
ไม่เอาหรอกนะ นั่นน่ะทำพลาดไปใช้การอะไรไม่ได้หรอก
เอาเถอะนะรีบเอาออกมาแล้ว
ครับได้
โอ้ยแค่คิดก็เริ่มจะเวียนหัวซะแล้วสิ
โอ้ย ท่านบันโดราเนี่ยเอาแต่ใจจริงๆ
โดรากินเก้อุดอุดใครอยากจะกินล่ะกินทุกอย่างเลยนะ
อะไรของมันนี่
ก็บอกแล้วไงล่ะเธอ
อะไรกันไม่เปิดเหรอ
ดูป้ายนั้นสิ เห็นเขียนไว้ว่าทานข้าวอยู่น่ะ
โอ้พระผู้เป็นเจ้า การที่วันนี้เราได้ทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันพ่อแม่ลูกแบบเนี้ยขอขอบคุณครับ เอาล่ะเอาล่ะ ทานแล้วนะครับ
ขอพอพายไปไหน
อร่อยจริงคุณอูด
พูดอะไรของลูกนะใครจะไปแย่งของลูกได้แล้ว
ตกหล่นหรือเปล่า
อาหารของฉันด้วย พ่อจ๋า หรือว่าพ่อจะเอาไป
พูดบ้าอะไรของเธอเนี่ย พูดอะไรไม่เข้าเรื่องทั้งคู่เลยแบบเนี้ยการกินข้าวด้วยกันของพวกเราอะนะ โอ้ย เฮ้ย มาโมรุ แม่ ใครกันแน่ที่เอาแฮมเบอร์เกอร์ของพ่อไปเนี่ย
แค่นี้ยังไม่อิ่มเลยอยากกินจังเลยไปก่อนนะจ๊ะ
พ่อเลยนะพ่อ
เกิดอะไรขึ้นอะไรเขาทะเลาะอะไรกันเนี่ยโอ๊ยไปจากเธอเลยดีกว่าเดี๋ยวตก
อร่อยจังเลยกินให้หมดเลยนั่นอะไรนี่ก็อร่อยนั่นก็อร่อย
เอาอีกเอาอีกเยอะๆเลยสายสัมพันธ์ครอบครัวอะไรกันไร้สาระที่สุดในโลกเลย
ใช่ไม่เห็นค่าของงานศิลปะเอาซะเลยปุริปุริ
เฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
พี่ครับ
อ้าวเป็นอะไรไปมาบรุคุง ทำไมถึงผอมลงสักขนาดนี้ล่ะ
ผมไม่ได้กินอะไรมาตั้ง3 วันแล้วอะ
ฮะ
ท้องร้องจนจ้องไม่หยุดเลยเนี่ย ครอบครัวก็พังยับเยินหมดเลย พี่ครับ
ได้ เอาหมูทอดนะ ฉันคืนมา
ผักจะไปกินอย่าจะมาพูดอีกเลย
นี่ซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาให้แล้วนะ เอาไปทานซะนะ
อ๋อขอบคุณครับพี่ชาย อ๋อ
อร่อยจังเลย
ไม่มี พี่ก็แกล้งผม
ไม่ใช่นะไม่ได้ทำนะ นี่มันเกิดเรื่องอะไรกันขึ้นเนี่ย หรือว่า
อร่อยเงียบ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 
ฉันลองแอบถ่ายตอนกินข้าวดู
ขอค่อยหาทีละชิ้นเถอะ
หายไปอีกแล้วอ่ะ
อย่างที่บอยบอกแหละต้องมีอะไรแน่เลย
เอาเดี๋ยวก่อนบอย ตรงเมื่อกี้ช่วยเล่นภาพช้าหน่อยสิ เห็นละ
โดรามอนสเตอร์นี่
การเคลื่อนไหวของมันเร็วมากนะ จนสายตาของมนุษย์มองไม่ทันเลย
เดี๋ยวก่อนนี่เจ้านี่มีในสารานุกรมไดโนด้วยนะ นี่ไง สัตว์ประหลาดกิลเก้ จากตอนนี้นับไป 2,000 ปีกิลเก้ได้ปรากฏตัวที่กรีก มันขโมยอาหารของราชาและก็เจ้าชาย ทำให้พ่อลูกขัดแย้งกันต้องกลายเป็นสงครามกลางเมืองจนประเทศล่มสลาย
เจ้าพันโดรา มันต้องการทำให้ครอบครัวที่รักกันต้องแตกแยก
เขียนต่ออีกนะเนี่ย คนที่จัดการกิลเก้ได้คือโอเดสซิอุสผู้โด่งดังเขาน่ะ ได้รับสมุนไพรโมริวมาจากเทพเฮอร์เมสแห่งโอลิมปัส และใช้สิ่งนั้นจัดการกิลเก้
สมุนไพรโมริวเขาแบบนั้นอยู่ที่ไหนกันล่ะ
ดูสิ
เงียบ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 
อะไรเนี่ย
เอาเฮ้ยไปไหน
หายแล้วหายไปเลย
เจ้ากิลเก้ เอาของมารู้ไปแล้วยังปล้นในเมืองอีกอย่างนั้นเหรอ ไปเถอะ
มีของอร่อยทั้งนั้นเลย
อะไรกันเนี่ยเฮ้ยมีแต่จานเปล่าแล้วจะกินได้ยังไง
อร่อยนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อยทั้งนั้นเลยอิ่มจังเลย
โอ้โห เสียตังค์
ไปเลยไปสิ ทำไมล่ะ
ไปก่อนนะ อิ่มจังเลย
โดรากิเก้
ชอบ
แกทำลายความสุขของทุกคนแบบนี้ไม่มีวันยกโทษให้แน่
เจ้าหมูอ้วนลงมานี่เดี๋ยวนี้นะ
แกว่าจะเป็นหมูอ้วนงั้นเหรอ
ทุกคนแรงแล้ว
โอ้
เฮ้ยอุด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 นี่แน่
นี่
ดูอุด
นี่
ถ้าดูของฉัน
มีสั้นของฉันนั่นน่ะ
ปล่อยนะปล่อยสิ
เป็นไงบ้างอ่ะฮะหน่อยเลย
แกระวังนะ
เฮ้ย
อร่อยจังเลย
นี่
เสร็จแล้วงานนี้ นี่
นี่
เสร็จแล้วงานนี้ เหรอเฮ้ยอะไรกันเนี่ยฮะเฮ้ยหายใจไม่ออก เฮ้ยโอ้ยมาจากไหนกันเฮ้ยเนี่ย
รู้แล้วเป็นใครกันนะฮะ ที่นี่คือ
ที่ไหนกันเนี่ย
จ้า
แต่ลุงคนเมื่อกี้นี่นา
กล้าเผชิญหน้ากับเจ้ากิวเก้โดยไม่เตรียมพร้อมอะไรเลย พวกเธอนี่ยังเด็กเหลือเกินนะฮะ อยากรู้ อะไรเหรอเมื่อกี้ว่าไงนะ
แกเป็นใคร
ฉันน่ะเหรอฉันชื่อโนมไง
โนมคือผู้ที่อยู่ในป่าผู้ที่ชื่อโนมเนี่ยเหรอ
พูดบ้าๆนะเนี่ยเหรอหน้าของพูดนะฮะ
นี่นะ
นี้อะไรของแกฮะ
ฉันกับบาซ่าเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันมานานแล้ว ก็เลยจะมาช่วยเหลือพวกเธอยังไงล่ะ ทำอย่างนี้หมายความว่ายังไงอ่ะ
จริงด้วยสินะ โนมเป็นคนเฝ้าต้นไม้ใบหญ้าในป่านี้ไม่ใช่เหรอ
งั้นมีสมุนไพรโมริหรือเปล่าอ่ะ
ใช่พวกเราอย่างนั้นเหรอลุงขอบใจมากเลยนะ
ใครบอกจะให้เธอฟรีๆไป ฉันน่ะชอบแกล้งคนมาตั้งแต่เกิดแล้วล่ะ <laughs> ถ้าพวกเธอสามารถชนะเกมฉันได้แล้วก็ฉันจะให้โมริพวกเธอนะ
เกมเหรอ
ของกินของกินอร่อยอร่อยของกินของกินของกิน
ว้าวน่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะ
ถ้าพวกเธอกินอาหารบนโต๊ะนั้นได้หมดเกลี้ยงแล้วก็ฉันจะให้โมริว ว่าไงอ่ะ
แบบนี้ก็เสร็จโกกำลังหิวพอดีเลยอ่ะ
งั้น ก็เอาเลยนะ เตรียมพร้อม กินได้เลย
กินเลยนะ
ดีกินเข้าไปกินเข้าไป
ฉันไม่ไหวแล้วล่ะ
โอ้ยอึดอัดนะ
ถึงจะกินเพื่อปกป้องโลกแต่มันก็ไม่ไหวแล้วนะ
ไม่ไหวแล้วบอยที่เหลือฝากด้วยนะ
เหลืออยู่แค่บอยคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เป็นไง
ใครจะยอมแพ้เราเพื่อช่วย มาบรุนี่นะ
พี่ครับ
ร้ายกาจมากแต่แค่แครอทเท่านั้นเองนะบอย
แครอทเหรอ ไม่เอาอ่ะฉันพอเห็นแครอทตาก็ลายแล้วอ่ะ
นี่ไม่ใช่เวลาพูดแบบนั้นนะเพื่อช่วยมาบารุคุงน่ะกินเข้าไปสิ
อย่าขืนใจกันสิ เอาละ
ดี กินเข้าไป
สำเร็จแล้วลุงครับเรากินหมดแล้วนะครับ
อ๋อเก็บแบบนี้ขี้โกงนี่นะ
ไม่ไหวแล้ว
เกมนี้เราต้องแพ้อย่างนั้นเหรอเนี่ย เราจะไม่ได้โมริวอย่างนั้นเหรอ ดีมากที่ไม่ยอมแพ้นะจูเรนเจอร์ ลองมองบนโต๊ะของพวกเจ้าดีๆซะก่อนสิ
สมุนไพรโมริว
บอย เจ้าทำได้ดีมากความกล้าหาญ และความรู้สึกของเจ้าที่ต้องการจะช่วยเด็กทำให้จิตใจของฉันนั้นสั่นไหว จงเอาสมุนไพรโมริวไปใช้เถอะนะ
คุณลุง
เอาโมริวไม่ให้เจ้าเกียวเก้กินซะนะ อ้าวกลับไปต่อสู้กันได้แล้ว
จะบ้าเอาออกมาแล้ว
อยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยมันเอาฉันไปตั้งสองจานน่ะโถ่ไอ้
จริงอ่ะ
โอ้ยเอาอาหารของฉันคืนมาเดี๋ยวนี้แล้วไปอยู่ที่ไหนกันเนี่ยเฮ้ยทางนู้นหรือเปล่าฮะ
เปล่าเลยนี่เลยอ่ะ
อร่อยชะมัด
โดรากิเก้ยังมีของกินให้แกอีกนะ
ไหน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 เขากินอยู่ไหนล่ะฮะอยู่ไหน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 อยากกินอยากกินอยากกินนะอยู่ไหนล่ะ
นี่แกแล้ว
จูเรนเจอร์
แซนด์วิช
ชัดเค้ก
ซูชิ
สเต็ก
แฮมเบอร์เกอร์ โดรากิเก้อยากกินหรือเปล่าล่ะ
อยากกินสิอยากกิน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 นะ
นี่ไง
โอ้ หอมหอมอร่อยเอาอีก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 
บอยเมนูพิเศษให้มันเลย
ได้เลย เดี๋ยวแซนด์วิชไส้โมริวหน่อย โดรากิเก้ เอาไปเลย เอา
อยากกินอยากกินอยากกิน อร่อยถูกใจชะมัดเลยชอบมากอร่อยกันเนี่ย
สำเร็จแล้วนะบอย
เยี่ยมมาก
หน่อยนะแกเอ้ยแฟบเลยเรา
มันจะมากไปแล้วนะ เฮ้ยหน่อยถ้าเป็นแบบนี้ฉันจะขยายร่างโดรากิเก้ซะเลย วิญญาณชั่วร้ายที่หลับไหลอยู่ใต้ดินจงให้พลังโดรากิเก้ด้วย ด้วยเถอะนะ
ระวังระวังระวังเจ๊เอามันแล้วเจ๊
โอ้ยไม่ไหวแล้ว ท้องมันหิวเลยไม่มีแรงซะแล้วล่ะ
เงยเงย
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยเอ้ย
ตอนนี้ละเอาลิงแคนนอน
โอ้
มอสเบรเกอร์
พุเทราแอโร่
ซาเมลดักเกอร์
ไฟโซรัน
เอาละนะฮึบเดียว เฮ้ยดาบสยบมังกร เฮ้ย เอาลิงแคนนอน
เฮ้ย
ยิงเลย
ไม่ใช่ของกินนี่นาย่อย
สำเร็จ คุณลุงนมขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับคุณนาย
ขอบคุณมากครับ
โอ้ เพราะว่าพวกคุณแท้ๆเลยนะเราถึงได้กลับมาทานข้าวด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณมากเลยนะครับ
ทานเลยครับพวกพี่
จะดีเหรอ
ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ขอรับคำขอบคุณไว้ก็พอ โอ้ไม่ต้องเกรงใจหรอกครับอ้าวคุณบอยเชิญเลยครับเชิญมา
ไม่ดีกว่านะ
เราเป็นร้านขายผักตอนนี้มีแครอทมาใหม่ด้วยช่วยรับไปทานหน่อยนะคะ
ฮะแครอท
บอย
กินแล้วก็กินอีกว่าแต่ความแค้นของการกินเนี่ยมันช่างน่ากลัวซินี่กระไรนะครับแม่มดบันโดราจะต้องตามมาล้างแค้นอีกอย่างแน่นอน อย่ายอมแพ้นะบอย สู้ต่อไปขบวนการเทพนักสู้จูเรนเจอร์